แน่ คือราคามันมันมันขึ้นอยู่กับระยะทาง พี่แอนจะจะกำหนดไว้จากขอนแก่นเท่านั้น สมมุติว่ามาโคราชก็สองชั่วโมงก็ มันก็อยู่ที่ แปดหมื่นแปดหมื่นห้าแปดหมื่นอะไรเงี้ย คุยได้นะคะ บ่ต้องผ่านหลายงานผ่านหลายคนเขาก็เอาไปบวก บวกเพิ่มแล้ววันนี้เพิ่มจนน่าเกลียดเพิ่มจนแบบ คือบุ๊คือคนมาดูแลเราอ่ะ เขาได้กินเปอร์เซ็นต์เราอยู่แล้วเขาหักหักจาก อีเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยสมมติว่าหนูรับเจ็ดหมื่นห้าใช่ไหมมีผู้จัดการดูแลผู้จัดการรับไปอีก รับจากหนูต่างหากไปบวกเพิ่มอีกต่างหากอีก ไม่ไหว ข่อยสิหาเงินใส่หนี้ท่านติ ผ่านบอสเท่านั้นใช่ เทศกาล โทรหาบอสเลย โทรหาเราโหลด บางบางบางทีโบรกเกอร์หางานก็ โบรกเกอร์หางานก็ดีเหมือนกันค่ะ เขาจะขายเขาจะบวกเพิ่มเรา เขาจะมีความชัดเจนว่า ตัดให้เราแค่นี้แค่นี้แค่นี้ เขาจะได้เงินกับเรางานละห้าพัน ก็ดีนะคะ แต่จริงๆ ตอนเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ คือในช่วงเนี้ยที่เรามีกระแสอยู่เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ต้องวานโบรกเกอร์ให้หางานหน่อยอะไรเงี้ย คืองานเรามันมีทุกวัน มันเข้ามาทุกวันวันละหลายงานมาก เดือนมิถุนาจะเต็มแล้ว อืม ไปกินเอาเมื่อคืนจนเสียงคอยแหบ